ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูสุขภาพและชรลอวัยไก่ซดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร098 3 1 7 9 5 5, 5. สวัสดีนะครับทุกทุกท่านอันยองอาเซโยหนีห่าวสราบริกุมดมอร์นิ่งนะเวลบคัามทูเดชแชนแนลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ m r มา8 8ดีแปมอริสผ่าดาว youtube.com โหระษทยระบบสุริยญรายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆเป็นการดูแบบโดยรวมหาภาคเป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่ตอไปตามหลักธรรมะทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคลก่อนรับชมรัะฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกดซับสไครต์ก ดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่งท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่างดี l i v e r รี่บริการด้านอื่นๆนะครับท่านในสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่อจย์ได้ดูเลิกทําการมงคลต่างๆเลิอกออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอดดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับดูบ้านเล็กที่ฮัลโรลวันทูีสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตาลายวันหันสามาหาสนุก ประจำในวันอาทิตย์ที่28มกราคม2567นะครับแรมสี่ข้าเดือน2ปีถอะนะวันนี้ห้ามทำการมงคลใดใดไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดน้าเล็กๆนะครับห้ามทำการมงคลในวันนี้นะแต่ก็สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ก็จะเป็นมงคลในทุกสถานนะครับออพยายามคิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้ รักษาศีลห้าข้อถ้าคุณสามารถรักษาศีลห้าข้อได้นะครับคุณทํะไรก็จะประสบความสําเร็จราบรื่นจะเริญรลูกเรืองที่ดีในดวงชะตานะครับมาพูดถึงในเรื่องของความฝันสำหรับผู้ที่ฝันในแรลมสี่ค่ำเป็นความฝันดีหมดทุกอันถึงแม้ว่าฝันร้ายก็จะกลายเป็นดีในดวงชะตานะครับก็ขอให้โชคดีนะต่อมาพูดถึงในเรื่องของ การนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันอาทิตย์นะจะชนะศัตรูสาหัวใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืนตัดผมใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืนตัดเด็ฟวันอาทิตย์มีศัตรูทาน้ํามันในวันอาทิตย์จะเสียโฉมนะครับเออนะถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตานะครับเสริมดวงนะดูชื่อนามสกุลดูบ้านเลขที่นะครับสาแถงตัวเลขดูเบอร์โทรศรรัพท์ นะดูได้หมดเอ่ก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับนะต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของการเสี่ยงเสียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วนะให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเหยียจารย์สั่นกระดิ่งโชคลาภแผ่นความสเร็จนะครับสาธุใครยึดได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขนคุณแควคาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองเดทองนะครับ หวังสิ่งไหนก็สมความปรารถนานบัดนี้เถินสาธุสำเร็จสำเร็จสำเร็จนะได้เซมซีใบที่47นะครับโชคชะตาท่านในช่วงนี้เนี่ยนะคุณควรถอยหลังกลับไปตั้งหลักให้มั่นคงก่อนนะครับยังไม่ควรบุ่มบามที่จะก้าวไปข้างหน้านะคุณต้องรอคอยโอกาสที่ดีนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะสิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้ นะครับถ้าหากไม่มากจนเกินไปมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของความรักของคุณก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะคู่รักของท่านเนี่ยเปลี่ยนใจไปเป็นอย่างอื่นนะครับทำให้ท่านเนี่ยไม่สามารถที่จะรักกันต่อไปได้นะความรักไม่ค่อยดีนะครับต่อมาในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายท่านในช่วงนี้อาจจะเกิดการประเมินที่ผิดพลาดส่งผลให้ท่านขาดทุนเสียหายได้นะครับในโดยชฉา ต่อมาพูดถึงเรื่องของการสมัครงานเนี่ยนะ่ะท่านยังไม่สามารถหางานทําได้ในตอนนี้ต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะครับคะแนนสอบของท่านเนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะักพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ก็จะดีขึ้นนะครับถ้าคุณห,หารักษาได้ถูกวิธีนะโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคก,การดื่มน้ําแล้วก็โรคบริเวณหน้าอกเนี่ยนะ ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยในดวงชะตานะครับต่อมามาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิดนะครับตามวันเกิดนะในราศีของคุณเนี่ยนะครับเกิดปัญจันท์อังคารพุรธพฤหัสศุกร์เสาร์นู่นนี่นั่นนะเออว่าดวงคุณจะเป็นอย่างไรถ้าพูดถึงในเรื่องของสีสีที่ควรเว้นให้เว้นสีแดงแดงไม่ดีสีที่เอม่เว้นสีฟ้าเออสีฟ้าสีแดงดีนะ อ,อสีแดงดีสีเขียวสีชมพูก็ดีนะครับสีม่วงสีดำดีสีที่ดีสุดก็คือสีเขียวสีเขียวดีที่สุดนะเออ้าปากสีเขียวไม่มีหรอกมั้งใช่ไหมออนอกจากการแสดงนะเออถ้าหน้าเขียวอนนโดนกระทืบนะเอ,อ,อันนี้ต่อมาทิศท,ที่ดีก็คือทิศใต้ทิศท,ที่ไม่ดีก็คือทิศเหนือในดวงชะตา ของวันนี้นะครับตัวเลขที่คุณสามารถเสี่ยงโชคลาภได้เนี่ยก็จะมี3 4 7 3ี่ดี่ได้นะครับมาพูดถึงดวงชะตาเนี่ยคนเกิดวันอาทิตย์นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ราศีใดคุณเกิดวันอาทิตย์ส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นคนที่หญิงในศักดิ์ศรีเจ้ายศเจ้าอย่างขณาดที่พูดเขาไม่ชอบไปใครมาขัดคอนะครับเป็นคนที่รักใครรักจริงเกลียดใครเกลียดจริง นะในดวงชะตาต่อมาพูดถึงคนเกิดในวันจันทร์นะครับให้ร,ระวังปัญหาด้านสุขภาพเกี่ยวข้องกับระบบน้ําในไข่ข้อต่อมน้ําเหลืองตับไตกระเพาะอาหารเบาหวานลาไส้สายตาเ,เป็นครบหมดเลยนะนะต่อมาคนเกือในวันอังคารนะครับถือว่าบุคคลทั่วไปซึ่งจะใช้หรือหญิงก็ตามใช้ความเกรงใจและศรัทธานะครับเ,เกรงหงอกเกรงใจคุณ ยกย่องให้คุณเป็นผู้นำนะต่อมาต่อมาคนเกิดวันพุธกลางวันถือว่าเจ้าชะตาจะได้รับผลประโยชน์จากการติดต่อสื่อสารการพูดคุยแม้กระทั่งเอกสารสัญญาต่างๆก็จะทํารายได้ให้กับคุณเป็นอย่างดีในดวงชะตานะครับต่อมาคนเกิดวันเสาร์เนี่ยนะถือว่าดวงชะตาของคุณในเรื่องของหนักทรัพย์ต่างๆคุณก็จะมีความมั่นคงมีบ้านที่ดินเป็นที่ใหญ่โตเป็นที่เก่า นะครับเจ้าที่แรงเออเจ้าที่ยิ่งแรงยิ่งดีนะคุณก็ต้องทําให้ดีเข้าไว้จะได้ส่งเสริมให้คุณประสบความสําเร็จต่อมาคนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยนะถือว่าดวงชะตาคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยในหลงการศึกษาหาความรู้นะครับก็ต้องทําให้ดีที่สุดละกันนะเอาแค่ผ่านก็พอไม่ต้องเอาเลิศเลอเพอร์เฟกนะเออก็อแล้วแต่นะครับต่อมา คนเกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้มีอิทูปอิทธิพลสายมูต่างๆช่วยเสริมดวงนู่นนี่นั่นนะครับเออให้ประสบความสําเร็จมีคนช่วยเหลือนะต่อมาคนเกิดในวันศุกร์เนี่ยไม่ค่อยดีนะให้ระวังในเรื่องของการเงินมีปัญหาหนี้สินถูกติฉินนินทาความรักก็ไม่ค่อยดีนะในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับคนนินทาอา,า,าเร ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมายนะครับในดวงชะตาเนี่ยนะต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของปรากฏการผ่าดาวจูดีประจําในวันนี้นะครับเ,เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคุณจําไว้เลยนะครับให้คุณยิ้มเข้าไว้ยิ้มอย่างมีความสุขวันนี้คุณจะต้องหาความสุขใส่ตัวและโชคลาภจะเข้ามาหาคุณภายใน3วันถึง7วันนะครับห้ามมีความทุกข์นะจำไว้ต้องมีแต่ความสุข นะครับชาวราศีพิจิกเนี่ยถือว่าในดวงชะตาด้านการงานเนี่ยนะครับดาวพระอาทิตย์ก็อยู่พบราสระนะวันนี้ดาวการงานคุณมีความมั่นคงมีความเข้มแข็งดีนะครับแต่คุณก็มีความคิดที่อยากจะทํานูน่ทนทํานี่มีโครงการไอเดียโปรเจกต์มีความคิดต่างๆที่จะทํานะครับก็มีโอกาสที่จะประสบความสําเร็จนะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยก็ยังเป็นอาริอยู่นะครับยังมีเกณฑ์การรายจ่ายแต่เป็นการรายจ่ายในเรงการลงทุน และคุณจะได้รับผลตอบรับที่ดีกลับเข้ามาในดวงชะตานะครับส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยดาวคู่ครองก็อยู่ในภพการเงินคู่ครองใช้การช่วยเหลือสนับสนุนด้านการเงินเป็นอย่างดีของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับคุณจะมีโอกาสที่ดีๆในดวงชะตาแต่ให้ระวังในเรื่องการใช้อารมณ์นิดหนึ่งต้องคิดก่อนพูดคุณจะได้เงินได้ทองประสบความสําเร็จนะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกนะ โอเคอันนี้ครบแล้วชาวราศีพิจิกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ